นะครับหลักๆก็จะทำอาชีพสวนยางพาราสวนปาล์มน้ำมันนะครับทำประมงค้าขายแล้วก็รับจ้างบางส่วนนะครับเราตระหนักดีว่าราคาพืชผลทางการเกษตรมันไม่เสถียรนะครับบางครั้งก็มีขึ้นบ้างลงบ้างความเป็นอยู่ของชาวบ้านเนี้ยทำให้รายได้ของชาวบ้านก็ลดลงด้วยแต่ในขณะเดียวกันนะครับรายจ่ายคงเดิมนะครับหรือว่ามีแต่เพิ่มขึ้นนะครับการพัฒนาหมู่บ้านนี้จำเป็นจะต้องแก้ไขนะครับโดยให้ชาวบ้านเนี้ยได้ใช้เวลาว่างหลังจากทำอาชีพหลักให้เกิดประโยชน์เต็มที่มากที่สุดนะครับก็เลยมีการประชุมกรรมการหมู่บ้านนะครับเป็นหลักครั้งแรกก็จะมีการทำแผนพัฒนาหมู่บ้านที่มองถึงการพัฒนาในรูปแบบของการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์นะครับโดยใช้คณะกรรมการหมู่บ้านซึ่งเรามีภาคีหลักพื้นที่ยึดโยงไม่ว่าจะเป็นมัสยิดหรือว่าโรงเรียนตรงนี้นะครับมีส่วนร่วมนะครับในการพัฒนาในการพูดคุยร่วมกันเราก็ได้ถอดบทเรียนนะครับทำกลุ่มอาชีพกลุ่มเกิดขึ้นมาแล้วทำไมถึงอ่อนแอปัญหาตรงนั้นเกิดขึ้นอย่างไรนะครับเราก็ได้รับคำตอบว่าการพัฒนากลุ่มอาชีพที่เกิดขึ้นมานั้นจะต้องทุกอย่างจะต้องระเบิดจากข้างในนั่นหมายถึงว่ากลุ่มอาชีพต่อไปในอนาคตที่บ้านในหนังนี้นะครับที่เกิดขึ้นจะต้องเกิดจากความต้องการของคนในกลุ่มนั้นๆก็สามารถที่จะพัฒนาต่อยอดให้เกิดความยั่งยืนได้บางคนอยากจะทำเรื่องของการเลี้ยงผึ้งบ้างบางคนอยากจะทำในเรื่องของการแปรรูปบ้าง โดยใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ในชุมชนมาสร้างเป็นมูลค่าเพิ่มขึ้นมานั่นหมายถึงว่าต้นทุนที่เราจะผลิตมันก็จะน้อยเรามีทรัพยากรอยู่แล้วแต่เราจะพัฒนาอย่างไรนั่นคือแนวทางที่เราคิดท้ายที่สุดนะครับเราก็ขอให้เกิดกลุ่มวิสาหกิจการเลี้ยงผึ้งโพรงบ้านในหนังกลุ่มอนุรักษ์ป่าชายเลนกลุ่มวิสาหกิจแปรรูปผลิตภัณฑ์บ้านในหนังกลุ่มขนมพื้นถิ่นกลุ่มโคกหนองนาโมเดลกลุ่มธนาคารต้นไม้กลุ่มประมงพื้นบ้านกลุ่มธนาคารขยะทำให้เราพัฒนาไปอย่างไม่ต้องหนักอกรกใจนะครับในเรื่องของทรัพยากรบุคคล
มองภาพรวมให้เชื่อมโยงกันระหว่างกลุ่มอาชีพกับทรัพยากรสิ่งแวดล้อมเนี่ยกลุ่มทุกกลุ่มที่เกิดขึ้นในชุมชนบ้านไหนหนังเนี่ยเราเอาฐานทรัพยากรในชุมชนเนี่ยมาทำเป็นอาชีพ แม้แต่กลุ่มผึ้งเองก็เอาฐานในทรัพยากรเนี่ยมาเราก็เอามาทำเป็นในเรื่องของท่องเที่ยว ถ้าหากว่าไปมองในตัวของโครงสร้างภาพรวมของในหนังเนี่ยจากฐานทรัพยากรเราก็พัฒนาเป็นกลุ่มอาชีพให้กระจายรายได้ แล้วก็รายได้ส่วนหนึ่งก็จะนำกลับไปหาทรัพยากร ด้านการอนุรักษ์ที่เป็นตัวกิจกรรม ท่องเที่ยวชุมชนก็เหมือนกัน ในเมื่อเรามีทรัพยากร อยากเป็นป่าชายเลน เป็นเขา หาดอะไรต่างๆ ในชุมชนบ้านไหนหนังเนี่ยทรัพยากรเหล่านี้เราก็มาพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว เพื่อให้เกิดรายได้กับชุมชน ทีนี้ในเมื่อมันเกิดรายได้แล้วเนี่ยมันก็สามารถกระจายรายได้ไปยังคนในชุมชน ทั้งคนที่ขายของกลุ่มหรือว่าพ่อค้าทั่วไปที่เนี่ยเวลานักท่องเที่ยวมาเนี่ยเขาก็ได้ประโยชน์จากสิ่งเหล่านี้และนักท่องเที่ยวก็ได้สัมผัสทรัพยากรที่มันอุดมสมบูรณ์ในพื้นที่ชุมชนบ้านไหนหนัง ในส่วนของรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็มีกองทุนด้านการอนุรักษ์ ก็จะนำกลับไปดูแลรักษาทรัพยากร กลับวนอยู่ในลักษณะที่มันเป็นแบบนี้ซึ่งมันสามารถให้เราเนี่ยได้ทั้งดูแลทรัพยากร ได้ทั้งกิจกรรมด้านการท่องเที่ยว ได้ทั้งรายได้ สุดท้ายก็กลับไปหาธรรมชาติทรัพยากรเหมือนเดิม การรวมตัวในการที่จะเราตั้งเป็นเครือข่ายท่องเที่ยวโดยชุมชนบ้านไหนหนังเนี่ยมีกลุ่มองค์กรประมาณสักเป็น 7-8 กลุ่มอ่ะทีนี้ 7-8 กลุ่มเนี่ยเราก็คัดเลือกคณะกรรมการขึ้นไปนั่งเป็นประธานของกลุ่มวิสาหกิจแต่ละกลุ่มเนี่ยเอาไปนั่งเป็นคณะกรรมการของเครือข่ายท่องเที่ยวโดยชุมชนเนี่ยแล้วเราก็จัดสรรในส่วนของเส้นทางการท่องเที่ยวมาจะมีอยู่2ส่วน เส้นทางส่วนที่1ก็คือว่าไปทะเลอย่างเดียว เขาหน้าผีอ่าวมะขามลากูเลใน แล้วก็หน้าต่างมนุษย์โบราณถ้ำค้างคาวอะไรพวกนี้เส้นทางที่2ก็คือว่าทะเลบวกกลุ่มอาชีพ หมายถึงว่าครึ่งวันเนี่ยช่วงเช้าก็จะลงทะเล เสร็จแล้วก็มูฟขึ้นมากินอาหารเช้าที่โคกหนองนาโมเดล แล้วก็ช่วงบ่ายก็จะมาที่กลุ่มอาชีพต่างๆ ในการทำกิจกรรม แต่ละกลุ่มก็จะมีตัวกิจกรรมรองรับ หรือไม่ก็อาจจะนักท่องเที่ยวไม่ได้ลงทะเลมาที่กลุ่มอาชีพ ก็สามารถที่จะเลือกได้ทั้งวันก็มี แล้วแต่ว่าจะไปกลุ่มอาชีพกลุ่มไหนบ้าง ซึ่งแต่ละกลุ่มก็มีตัวกิจกรรมที่จะรองรับให้กับนักท่องเที่ยวได้อยู่
ที่นี่ก็จะเป็นโคกหนองนาโมเดลนะคะ ตรงนี้จะเป็นจุดศูนย์เรียนรู้การทำโคกหนองนาโมเดล ก็จะเป็นจุดสำหรับรับนักท่องเที่ยว และก็คณะศึกษาดูงานที่เข้ามาศึกษาดูงานเกี่ยวกับการทำเกษตรผสมผสานในส่วนของโคกหนองนาค่ะ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาทำกิจกรรมในชุมชนนะคะ จุดนี้ก็จะเป็นจุดไว้สำหรับรับประทานอาหารเที่ยงค่ะ ในบรรยากาศบ้านสวน และอีกทั้งนักท่องเที่ยวยังสามารถเรียนรู้การทำเกษตรผสมผสานได้อีกด้วยค่ะ หลักของชุมชนนะคะ ก็จะเป็นโปรแกรม One Day Trip นะคะจุดแรกเนี่ยก็จะพาไปล่องเรือนะคะ ตรงจุดท่าเรือเขากาโลดตรงนี้ก็จะพาไปล่องเรือชมภูเขาหน้าผี แล้วก็มีกิจกรรมพายเรือคายักเสร็จก็จะพานักท่องเที่ยวไปชมถ้ำหน้าต่างมนุษย์โบราณค่ะ หลังจากเที่ยวทางทะเล เราก็จะพานักท่องเที่ยวมาทานข้าวเที่ยงที่โคกหนองนาโมเดลตรงจุดนี้ค่ะ อาหารเที่ยงก็จะเป็นอาหารเที่ยงพื้นถิ่นของชุมชนนะคะ หลังจากเรียนรู้การทำเกษตรแล้วเนี่ยเราก็จะพานักท่องเที่ยวไปยังกลุ่มวิสาหกิจการเลี้ยงผึ้งโพรงค่ะ ตรงนี้ก็จะได้เรียนรู้ในส่วนของการเลี้ยงผึ้งโพรงผึ้งชันโรงค่ะ อีกทั้งยังมีกิจกรรมการทำสบู่น้ำผึ้งสำหรับนักท่องเที่ยวด้วยค่ะ